ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้เป็นคิวของ Isuzu D-Max กระบะหัวเดี่ยวคันนี้นะครับ มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับ โอ้แดดร้อนได้เพิ่งเสียเวลาพาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่านะครับ D-Max Space Cab อี เอ็กซ์ นะครับ อ่า รถสี พร้อมใช้งานนะครับสีสวยนะครับคันนี้ ป้ายทะเบียนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผขห้าเก้าหกนะ นี่ครับเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะภาษีสองห้าหกหกนะครับนี่นะ สิบสี่มิยอสองห้าหกหกนะเดี๋ยวมาดูเลขทะเบียนนิดนึงนะว่าคันนี้ รถจดปีไหนนะสีสวยนะครับคันนี้ สีใช้ได้เลยนะ ก็คันนี้นะครับวันจดทะเบียนนะครับวันที่ สิบมีนาคมสองห้าสี่เจ็ดนะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะคันนี้นะอีซูสีแดงสีตรงเล่มนะครับ อ่าไปจังหวัดเพชรบูรณ์เครื่อง สามพัน สีดีนะ สีสีสวยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันสักหน่อยนะ อ่าใครที่กำลังหารถหัวเดี่ยวไว้ใช้งานอยู่นะครับมาแล้วนะ ราคาถูกนะ อืม เดี๋ยวรีวิวรอบคันก่อนนะ สีภายนอกถือว่าโอเคนะเดี๋ยวขอดูเชสซีด้านล่างหน่อยนะ มี aero liner นะครับฝาหลังนะ ป้ายทะเบียนหน้าหลังครบนะครับ มียางอะไหล่ด้วยครับหนึ่งเส้นนะคันนี้ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นสองจุดนะครับ ลองเปิดดู อ่านี่ครับ พร้อมใช้งานนะครับ ใครที่กำลังมองหารถใช้งาน พร้อมแล้วนะคันนี้ สามพันเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อยนะครับ เปิดประตูมาก็คันนี้กระจกมือหมุนนะครับ คอนโซลดีนะ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ กระจกเราลองเช็ค อ่าขึ้นลงได้ไม่มีปัญหานะครับ มาเดี๋ยวมาดู เลขไมล์สักหน่อยเนาะ เกียร์ธรรมดานะครับวันนี้ เปิดกุญแจมาก่อน เอาแอร์เย็นเลยนะเปิดกุญแจก็แอร์เย็นเลยนะครับ แอร์ทำงานเลยนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้านะครับ อ่าสตาร์ทติดเลยครับ เบรกมือใช้งานได้นะ ครับอืม เครื่อง ระบบไฟต่างๆใช้งานได้ครบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะเครื่องนี้ เดินเบาปกติไม่มีปัญหา ก็เดี๋ยวไปลอง test กันสักหน่อยนะ เกียร์หนึ่งนะครับ ไมล์ขึ้นนะครับก็ ระบบเรือนไมล์ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟเลี้ยวใช้ได้ ครบ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูเครื่องยนต์สักหน่อยนะครับ ขึ้นเบรกมือไว้ก่อน นี่ครับ ก็สำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับเจ้าของครับเปิดราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะปักเบอร์เจ้าของนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะ สนใจก็โทรมาคุยต่อรองได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ